เมื่อคุณพบหมายเลข 5555 หมายเลขชุดนี้เป็นตัวเลขที่ทรงพลังและมีอิทธิพลอย่างมาก คุณ จะเห็นเลขนี้เมื่อระดับคลื่นความถี่ของคุณได้ยกสูงมากๆ โปรดจงดีใจหากคุณพบตัวเลขชุดนี้ เป็นอะไรที่อยากบอกให้รู้ว่า คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้เร็วๆนี้ และจิตวิญญาณที่คุณปรารถนาความสำเร็จต่างๆ มันจะมาเร็วมาก ให้คุณมั่นใจและมองโลกแง่ดี ระมัดระวังในการรับข้อมูลต่างๆ เข้าสู่ระดับจิตของคุณ จงเลือกรับข่าวสารที่เป็นบวกเท่านั้น เทวดาอยากย้ำเตือนว่า ให้คุณรักษาพลังงานเชิงบวกนี้ไว้ รักษาระดับคลื่นความถี่ให้สูงไว้ การที่คุณได้เห็นตัวเลขชุดนี้ นั่นคือระดับคลื่นความถี่ของคุณสูงมาก คุณเข้าใกล้ความอุดมสมบูรณ์ ถ้ากล่าวถึงความหมายของเลข 5 เพียงตัวเดียวนั้น หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แต่ถ้าคุณเห็นเลข 5 ทั้ง 4 ตัว นั่นก็ยิ่งเพิ่มพลังงานของการสั่นสะเทือนของตัวเลขชุดนี้ให้มีพลังมากยิ่งขึ้น คุณจะได้พบการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง การเปลี่ยนงาน การได้พบกับ คู่รักสำหรับคนโสด คุณต้องรักตัวเอง ทำในสิ่งที่ใจตัวเองปรารถนา ทำในเสียงหัวใจที่เรียกร้อง แล้วคนที่ใช่จะเข้ามา ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนั้น ให้คุณ แบ่งเวลาส่วนตัว มาดูแลตัวเอง คุณควรจะมีเวลาส่วนตัวทั้งคู่ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความฝัน ให้เป็นจริงของแต่ละคน และคุณทั้งสองเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน คุณจะได้พบอาชีพใหม่ที่คุณใฝ่ฝัน เป็นอาชีพที่อิสระ เป็นอาชีพที่คุณต้องการที่จะทำงานด้วยจิตวิญญาณ เป็นงานที่คุณใฝ่หามาตลอด และคุณจะได้พบกับความอิสระ คุณจะได้พบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หากมีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเปลี่ยนถ่าย อาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้ปรารถนา แต่ขอให้คุณไว้วางใจและยอมรับมัน แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นมันจะมีสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามา คล้ายๆกับการที่เวลาเราออกกำลังกาย เราต้องยอมให้กล้ามเนื้อถูกทำลาย เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อใหม่ เช่นเดียวกัน คุณต้องยอมรับตรงนั้น ปล่อยวาง ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพยายามที่จะไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ แล้วรอคอยสิ่งที่ดีขึ้น นอกจากนี้ เทวดายังต้องการสื่อสารความหมายของเลขโดด 5 บวกกัน 4 ตัวมีค่าเท่ากับ 20 นำเลขโดด 2 บวก 0 มีค่าเท่ากับ 2 คุณควรใส่ใจความหมายของเลข 2 เดี๋ยวนางฟ้าจะแปะลิงก์ความหมายของเลข 2 ไว้ใต้คลิปนะคะ